ตอนนี้ถึงที่ บ้านบางแคแล้วนะคะ กำลังขนของลงจากรถนะคะ เงินที่แม่แม่สมทบบางส่วนเราซื้อเป็นของมาให้คน สูงอายุที่นี่ค่ะ
วางไว้ตรงไหนเดี๋ยววางไว้ที่โต๊ะได้เลย
เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปรวม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบางแคแล้วนะคะศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิการผู้สูงอายุบ้านบางแคค่ะ กำลังขนของลงจากรถนะคะ เมื่อวานให้ไปตู้ไปซื้อของค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ จะเป็นพวกเครื่องปรุงน้ำมันซอส เมื่อวานพี่ตู้ก็ไปจ่ายมาค่ะ จ่ายมาเอามาทำบุญ
ไปกองเดียวกับพวกเรา
เออต้องเอาออกไหมคะ
กองเดียวกัน
เอาออกดีไหมพี่ไม่ต้องออกเหรอ
ไม่ต้องหรอกยกง่ายถ้าเอาออกแล้วยกยากก็ต้องยกเก็บด้วยไง
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค ไออีกลังเนี่ยอ๋อไม่อีกลังที่ตรงนี้อ๋อโอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบางแคนะคะ มูลนิธิบ้านบางแค รถตู้เรามา2 คันบางกะปิ มาพี่บูลคันหนึ่งแล้วก็ พี่บางกะปิคันหนึ่ง พอของทันทันลงยัง
เจอได้เจอได้แต่อันนี้
แล้วมาเดี๋ยวจะตั้งไหมล่ะ
เอออันนั้นมัน
เนี่ยอะไรค่ะ
เออไว้ไหนหลบหลบ
อ๋อต้องไป
จ้ะ
เจตแสดงเจตจำนงบริจาค
เอาไหมหนังสือ
ข้างในก็มีที่นั่งนะผอ
มีค่ะมีค่ะ
มีเก้าอี้นั่ง
ได้ได้
นี่บางส่วนนะคะรอแม่อังมาอีกส่วนหนึ่ง อันนี้บางกะปิซื้อมาเมื่อวานซื้อแบบเบื้องต้นพี่ยังไม่ทราบข่าวอะไรมากก็เลยไม่ได้เยอะมาก
ให้พี่ตุ๊กก็ซื้อแบบทำข้าวเนี่ยต่อยจะบอกว่า
ปลาที่เราซื้อมาให้อ่ะ
คือต่อไป
จะต้องโลน้ำ
วัยอย่างเราอ่ะต้องเป็น low sodium แบบเนี้ยถึงราคามันจะสูงหน่อยแต่มันโอเคไง เนี่ย low sodium
ก็จะไม่มีน้ำปลาที่เค็ม
อันนี้ซีอิ๊วอันนี้ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะพี่ตุ๊กเขาพยายามไปหามาจนได้เนอะน่ารักมากเลย
ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม พี่ตู้เข้าไปหาซื้อสำหรับผู้สูงวัยควรจะรับประทาน
โทรคุยกันบอกว่าพี่ตุ๊กเอาอย่างนี้นะแบบ
แล้วก็น้ำมัน
เออ
คือเมื่อวานเบื้องต้นเราไม่รู้อะไรเยอะเราก็เลยซื้อมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่อังเขาซื้อมาอีกแล้วก็ที่เหลือเป็นเงินสดก็จะโอนเข้าบัญชีแม่อังเพื่อให้ทำลดหย่อนภาษีให้ไรอัน มาแล้วค่ะไรอันมาแล้ว
ติดที่แรกไปใช้มั่งก็ได้
ลูกชายมาแล้วค่ะ เราสัมภาษณ์อยู่อย่าไปยุ่ง
ช่วยเขายกตรงนี้ช่วยจัดตรงนี้
อันนี้กำลังเตรียมของที่ อัดเลย ลืมกดนะคะ เดี๋ยวเราช่วยจับเองนะคะศิลปินยกเอง
ไปหนักได้เลย
อันนี้ยุ้งข้าวมากับครอบครัวจำปาสินนะคะ บริจาคบอกอนุเคราะห์
หนัก
30,000
อ่ะ
นี่ก็มียอดตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เลย อันนี้เอาไม่พอ
แล้วพี่ก็มีกล่องจุ่มด้วย มีขนองกับ
เรียงตรงนี้ได้ไหมป้าแมว เนี่ยพี่ต้องอ้อยเอาให้ป้าแมว โต๊ะเขามีแค่2โต๊ะ
อ๋อ อันนี้เอาไว้ขัดใจ
อันนี้กล่องเปล่าใช่ไหมล่ะอันเดี๋ยวจับคว่ำแล้ววางตรงนี้ได้อีกเอาของวางบนกล่องเนาะ
เออใช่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 
เนี่ย
เดี๋ยวพี่อ้อยจ๋า
เอาคว่ำกล่องคว่ำกล่อง
อันนี้เราจะแบ่งกันยังไงคะ
นี่ก็สัมภาษณ์นะคะนี่คุณพ่อคุณแม่นะคะอิ่มบุญอิ่มบุญ อิ่มบุญ
เขาเรียกว่าความต่าง
รถ
เด็ก
วิ่งเดินไปหารถพอดี
เดินไปหารถเลย
ใช่แล้วมีที่ที่ไปมาส่วนตัวคือไปบ้านมาก่อน น่ารัก วันนี้เรามาเจ็ด
วันนี้เป็นไงบ้างคะแฟนมารอรับพร้อมกับป้ายไฟด้วย
ใช่เริ่มแยกไม่ออก
ยังไม่เสร็จที่ซื้อของเดี๋ยวเขาจะขอที่นี่เขาจะขอ เอาไม่เอามาเลย
อ๋อหนูไม่ได้เอามา
เขาจะดูรายการ
แล้วถ่ายมาให้เขาได้ไหมหนูไม่รู้
ยังบอกว่า
ไม่รู้ว่าต้องเอามา
ของเราเป็นบิน
แยกไม่ออก
เราไม่ได้ขอบินอันนี้
ของเราเป็นบิน
ยาว
ยาว
อันนี้ของที่ครูเกดซื้อเดี๋ยวได้เท่าไหร่เดี๋ยวหักไป อันนี้ให้เขาเมื่อเขาตามมากัน
เราจะแบบนี้ต้องขอ
ลองหันไปดูไปทักทายไว้
ผมได้เป็นบินเหมือนใบเสร็จ
ไม่มีรายการ
อันนี้เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
เริ่มไหน
มาก่อนเรียกชื่อมากัน แม่มาจากไหนครับมาจากไหน มาจากไหนกัน
เนี่ยร้านอาหารบ้านบางแคร้านไป ร้านอาหารเนี่ยนะ
อยู่ข้างหน้านี่เอง
และอันคิดว่าคุณแม่อยู่บ้านบางแค
ใช่ตอนแรกนึกว่าคุณแม่ทำงานอยู่ที่นี่ครับ
คิดว่าแม่ครัวบ้านบางแค
นึกว่าแม่ครัวที่นี่
อ๋อเขาวิ่งตามรถมาจากข้างนอก
แม่คะแม่เดือน
ต้องเข้าไปไหมเข้าไปแม่เดือนไปไหนเพราะว่าวันนี้ตั้งใจเอาแม่เดือนมาปล่อยที่นี่
รายละเอียดไหมคะไปถามมาเรียบร้อย
ฮะ ไม่ต้องถามนะครับทิ้งไม่ได้เลยเราขับรถกลับได้เลยทิ้งไม่เดือนไว้นี่ให้เขาตัวรอด
มีคิวรออยู่ 2,000 คิวแล้วตอนนี้ ถ้าเราจะสมัครมาอยู่ที่เนี่ยเราต้องสมัครล่วงหน้า10 ปี
เลยเหรอครับ
ตอนนี้สมมติว่าแม่ 70เนี่ยแม่จะมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ต้อง 80
ลองหาที่ใหม่ไหมครับ
นั่นเลย
อาจจะได้คิวไวกว่า
อันสร้างใหม่เลย
อันสร้างใหม่เลยเนี่ยแม่เนี่ยแหละ
นี่คนไปเดิมอยู่นี่
ฉันไม่อยู่นะ
อยู่
คุณแม่เราต้อง
เราต้องอยู่
เนี่ยตอนนี้ลูกรู้แหล่งแล้วป่ะ
นี่พ่อเธอบอกว่าคือรถมาลูกพ่อเธอบอกว่านี่ถ้ามาที่นี่ลูกก็ต้องรู้แหล่งสิ
รู้แหล่งทำบุญรู้แหล่งทำบุญ
ไม่รู้แหล่งเอาฉันมาไว้ อย่าลืมมาบ้านบางแคบ่อยๆนะคะ
ได้ครับอยู่บ้าน
ตาคุณยายรออยู่
อยู่บางแค
ไม่เคยมี
เรื่องแม่ขายข้าวมันไก่
ขอเพลงหนึ่งเพลงได้ไหม
เดี๋ยวได้ร้องกันแม่เดี๋ยวได้ฟังเดี๋ยวเราขอคุยให้เสียงตื่นก่อน
ท่านผอมาแล้ว
วันนี้เสียงยังไม่ตื่น
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่ผออ๋อนี่คุณแม่ที่อยู่ที่นี่แน่เลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ที่นี่
ไป
ไปแล้วก็ จะถ่ายรูปแล้วขึ้นข้างบนดีกว่าไหมครับดีกว่าไหมคะ
แฟนๆด้านบนเลยค่ะแฟนๆน้องเลยค่ะจะด้านบน
นี้หรือว่ายังไงก็สวย
แม่จ๋าไปข้างบน
บันไดเลยค่ะแม่อยู่บนบันไดเลยนะคะใช่ใช่จะได้เห็นสวย
ของที่เรามาบริจาคที่มูลนิธิบ้านบางแคนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แม่เตรียมตัวจะมาอยู่บ้านบางแคกัน พร้อมหรือยังฮะ
พร้อม
บุกไม้เราถ่ายไปด้วยแล้วกัน
แม่กล้องนี้หน่อย
เป็นไลฟ์สดเหรอ ใครไม่ได้มาส่งใจมากันได้นะจ๊ะ นะร่วมโมทนาบุญนะครับกับเพลงที่
รายการตรง
ว่าจะเข้าไปดูในด้วย
ก็แจ้ง
ขอบคุณทุกคนครับ
เขาอยากรู้อะไรเข้าไปบ้าง คุณยายอยู่ที่นี่เหรอ
ขอบคุณค่ะ ที่ถือไม้เท้ามือหกล้ม
อ๋อถือไม้เท้ามือหกล้ม
แฟนคลับร่วมกันอวยพรคุณประมาณ 3,000 คอมเมนต์
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอให้พรอันใดที่ท่านอวยพรมากลับไปหาท่านนะครับร้อยเท่าพันเท่าพันทวีคูณ
น่ารักเกิน
ใช่ไหม
แฟนคลับอนุโมทนาบุญนี่นะครับ เรามาดูของที่แฟนคลับ ร่วมกันบริจาคนะครับอะไรเรามา
และอันขอบคุณ FC บางกะปิหน่อย
ขอบคุณ FC บางกะปินะครับวันนี้มากันกี่คนเนี่ย
มากัน2 คันรถตู้
2 คันรถตู้เลยทีเดียวเชียว
แล้วก็หลายคนที่ร่วมสมทบมาโอนผ่านแม่อังไปแล้ว
ขอบคุณครับที่ทุกคนที่ร่วมสมทบกันมาบางท่านไม่มีคุณทรัพย์ก็ส่งใจมานี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงมีโอกาสก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาร่วมบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับทำไมแต่งขาวหมดเลย
แฟนมาสมทบแล้วค่ะ
เป็นนักเรียน
เป็นนักเรียน
นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ
ภาษีเจริญค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เรียนวิชาอะไรบ้างอะแม่
บางแคภาษีเจริญค่ะเอาถ่ายเร็วมา มาเข้ามาบางแคภาษีเจริญ
แม่เข้าไปเลยเดี๋ยวให้
ตั้งใจมาหาอะไรนั่นแหละ
นี่พวกหนูอายุ18 นักเรียนนะคะนักเรียนบางแคภาษีเจริญค่ะ
มองกล้องค่ะ
มองกล้องน้องปางนะคะ น้องเสื้อขาว ตาจะได้เป็นหนึ่งเดียว
แม่มองกล้องค่ะ
เดี๋ยวตาไปคนละทาง มองน้องปางเลยนะคะ น้องปางคนตัวใหญ่สุด
อันนี้ของใคร
มองแรงมองแรง มองแรงเลย
โรงเรียนเลิกแล้วเหรอคะเลิกแล้วค่ะเลิกจากเขาแล้วค่ะ
ครอบครัวจำปาสินบริจาค30,000เป็นสักของนะคะ บางกะปิ5,000รวมกับจำปาสินค่ะ มีแม่ๆหลายคนนะ
โอ้
ถ่ายแล้วเขาขอเดียวไรอันก่อนนะแม่ เขาจะถ่ายกับสิ่งของก่อน ของบริจาคก่อน
ที่เขามาจากรายการไหม ไม่แม่ที่หน้าปากซอย
ของมาบริจาค
ไปอ่ะเป็นอะไรนะ
พี่ตาตรงนี้ก็ได้ไหม เขาไปกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวพอจะกลับเราไปถ่ายหมูรวม ให้เขาถ่ายหมดก่อนนี่ก็อยู่ที่นี่กันนะ ใช่ไหมก็มาอยู่ที่นี่กันใช่ไหม
อันนั้นคนแถวนี้คนแก่
เนี่ยเสื้อขาวชุดเนี่ย
คนมาเรียน ไม่ใช่คนพักในนี้
ทำกิจกรรม
คนข้างนอก แต่คนแก่บริเวณแถวนี้ เมื่อกี้มาเดือนคุยแล้วเขาจะให้ไปถ่ายตรงโน้นแต่พวกคนเนี้ยมันจะต้องใส่แมสใส่อะไร พวกคนชราเขาจะออก
อ๋อไม่อ๋อเหรอแล้วก็แล้วไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้เข้าเขาบอกใส่แมส
ป้ายด้วย นี่ก็เป็น ป้าย ป้ายมาเนาะ นบ254 หักนู่นนี่นั่นแล้วเหลือมา2,000 ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมสมทบทุนร่วมด้วยกันมา ก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกันนะ เพราะว่าเกิดชาติหน้าถึงใดจะได้เจอกันอีกทำบุญร่วมกัน
ซึ่งคนที่
อยากเจอจริงเหรอ อยากเจอจริงเหรอ
ครอบครัวเรา ครอบครัวเรา
ว่าก็เป็นครอบครัวเราแล้วก็มีแม่ๆท่านอื่นที่สมทบมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับร่วมกันว่าบางคนเห็นทำบุญก็เลยร่วมกันสมทบมาด้วย ก็มีตั้ง20,000 30,000ก็ทบมาเนาะมี ช่วยกัน เพราะชาติหน้าอยากเจอกันอีก
นี่ไงแม่มาเต็ม
แม่อาค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะได้พาน้องไลอันมาทำบุญอีกที่หนึ่งแล้ว
รู้สึกปีนี้ทำบุญเยอะอย่างที่แรกบอกเนาะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้แม่ค่ะ
แม่
พูดต่อครับ
พาลูกไป
ตั้งสติ
แม่เคยจริงจังอยู่แป๊บนึง
แม่จริงจังอยู่ลืมหมดเลย
หนูจริงจังตั้งใจทำแกล้งจริงจังเลยนะ
ไม่อยาก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่อ่ะ5 4 3 2
5 4 3 2
รู้สึก ดีใจที่ได้พาและอันไปทำบุญหลาย ๆ ที่นะคะ รู้สึกว่าคนด้อยโอกาสกว่าเราอ่ะมีเยอะค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากทำบุญแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าทำบุญแล้วเราเห็นว่าเขาเอาส่วนที่เราทำบุญนะคะไปได้ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ
แต่ พอแล้วตรงเลยแล้ว ฮะ
ให้พ่อพูดบ้างป๋าล่ะป๋าล่ะเป็นไงบ้างคะกับอายุ 23 ปีของลูกวันนี้เราได้มาทำบุญร่วมกัน
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ มีความ ภูมิใจกับลูกชาย ที่ได้แบบทำส่วนที่ดี ให้กับสังคม อย่างเช่นมาที่นี่ครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีที่หนึ่งเดี๋ยวก็จะมีไปอีกที่หนึ่งครับ วันนี้ก็อย่างที่ ลูกๆกับแม่บอกว่ามีหลายที่ที่บริจาคแล้ว
ใช่
ใช่ ก็
วันนี้ป๋าก็ใส่เครื่องประดับมาเพื่อแบบอวดที่บ้าน
insert เลยนะคะ insert
มันลอกแล้ว
โอ้ เออ
ทองไงนี่แถวพาหุรัตน์
โดนมากไม่ได้เดี๋ยวลอก แล้วก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ ร่วมบริจาคร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญแล้วก็พบแต่สิ่งที่ดีๆทุกๆท่านเลยนะครับ
พี่อาเราวันนี้แฟนๆมาร่วมทำบุญกับเราเยอะมากเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาตั้งใจจะไปงานกับเรากับเกมเขาก็ยังแบบสละเวลามาทำบุญกับเราทั้งสองที่เลย
จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นเวลาที่เขาต้องไปจองเก้าอี้ข้างหน้า
ตอนนี้กำลังเริ่มเครียด
ตอนนี้กำลังเริ่มเครียดแล้วว่าเขาที่เริ่มเต็มข้างหน้าเริ่มโดนแย่งละต้องไปจองแล้ว
อันวันนี้กระวนกระวายแล้ว
กระวนกระวายแล้วไม่มีที่ เดี๋ยวถอดรองเท้ารองพื้นนั่ง ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้มีงานต่อที่เมืองทองแล้วเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยอัดๆกันไป ลงรถตู้พร้อมกันเลย นะครับยังไงเจอกันครับคืนนี้กับที่เมืองทองเลยทำบุญเรียบร้อยกันแล้วก็ขึ้นเวทีอย่างอิ่มบุญเพราะข้าวไม่ต้องกินแล้ววันนี้อิ่มบุญ
พูดแล้วนะไม่ต้องกินข้าวอ่ะพูดแล้วนะ
ก็กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ข้าว
โอเค
โอเคครับ
มีแม่ฝั่งนู้นรออยู่ไปถ่ายรูป
ที่โรงเรียนผู้สูงอายุ
ได้
เขาเรียนอะไรกันเนาะผู้สูงอายุเขาเรียนอะไรกัน
ฮะ
เขาเรียนในคอนโด
อยากบอกแม่ เราก็อยู่ให้ข้างคอไปหักภาษีไป
แล้วเดี๋ยวมาแกได้ ใช่ไหม สูงมาก สูงมากนี่จะคุยกันเรื่องนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ตกใจเหรอ เห็นแล้วอันใหญ่ตกใจเรื่อยเลย
ตลอดทางค่ะวันนี้
ตลอดทางเลยค่ะ
ตลอดทางเลยค่ะ
ได้หายใจบ้างไหม อันนี้แล้วอันก็ชอบเล่นค่ะ
ไบอันนี่ชื่อเหมือนฝรั่งเลยเนาะ
อ๋อพ่อก็ชอบดูหนังเรื่องที่ไรอันแสดงอ๋อ
ก็เลยมาชื่อไบอัน
ไรค่ะรอ
ไลอันเหรอโอ้ทำไมตัวลูกนี้หล่อจัง
รอทุกลูกเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังไปที่ อังคณาจำปาสิน เดินตามกันนะคะ
มองไม่เห็น
เข้ามาค่ะเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยค่ะ
ไม่เดินมาไม่เดินมา ไม่เดินมา ซ้อมไหม
โทษนะโทษนะทุกคนโทษนะ
อ่ะยิ้มหวานแม่ยิ้มหวาน1 2 3 1 2 3 2 3
แม่เขาอยากเต้น
อยากเต้นเหรอ อ๋อ นะครับเดี๋ยวเรารอผู้จัดการแป๊บ
อ่ะแม่แม่ค่ะใครอยากฟังน้องไรอัน ร้องเพลงบ้างขอเสียงหน่อย เออ อะไรขอ sound check ก่อน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน นี่แสดงว่ายังมีแรงนะแม่แม่ค่ะ ไม่หิวข้าวกันใช่ไหม หิว หิวด้วย แต่ก็อยากฟังด้วยใช่ไหม หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน โอ้โห หัวเราะเข้มแข็งมาก หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน โอ้โห ขยับร่างกายมากดีกว่า
ผู้จัดการมายังผู้จัดการ
โอ้โหผอ.บอกว่าแม่แม่จากโรงเรียนผู้สูงอายุบางแคภาษีเจริญเนี่ย กับแม่แม่ FC วัยเดียวกันใช่ไหมคะ เป็นวัยรุ่นไงวัยรุ่น เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้น้องเตรียมเพลงก่อนนะแม่นะ มีใครได้ฟังเพลงใหม่ของน้องหรือยังคะชื่อเพลงว่า เออ น่ารักมากชื่อเพลงว่า อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ แล้วแม่แม่ตรงนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ ชัดเลย ชัดเลยไม่มีใครพูดความจริงเลย 15 เท่านั้นแหละแม่ เห็นจากตรงนี้ก็รู้แล้วว่า 15 แน่ๆงั้นอยากฟังน้องโชว์เพลงใหม่ไหมคะ อยากนะ ไม่ให้ฟัง เอา ให้อะไรที่อยากจะไม่ให้ฟัง มาพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับ นักร้องหนุ่มอารมณ์ขัน ไรอันกาดบัณฑิต
อายุเท่าไรแล้วจ๊ะไม่นะไม่นะ40คงไม่ใช่ บอกว่า50ก็คงเกินไป ยิ่งมองใกล้ๆคล้ายคงจะแตกสาว อย่ารู้ทั้งบ้านแล้วไหม ใครเปิดซ้อนกันนะ พูดจาแพรวพราวมองที่ดวงตาเหมือนมองดวงดาว อยากถามพี่สาวผมด อายุไม่ 30ใช่ไหมเห็นเดินไวเหมือนนางแบบ35หน้าผากยังแคบไม่เห็นแถบตรงไหน40ไม่เอานะยังเห็นเธอเต้นท่าใหม่ๆจะ50ได้ยังไงหัวใจยังเต้นแรง อายุเท่าไรแล้วจ๊ะไม่นะไม่นะอย่าบอกว่าไกลไว้ทองทองก็คงแค่สร้อยที่ห้อยคอน้องยังสาวยังผุดผ่องขอลงชื่อจองไว้คนหนึ่ง 30ใช่ไหมเห็นเดินไวเหมือนนางแบบ35หน้าผากยังแคบไม่เห็นแถบตรงนั้นแต่เนี่ยเป็น40ไม่เอานะยังเห็นเธอเต้นท่าใหม่ๆจะ50ได้ยังไงหัวใจยังเต้นแรง ดูหนังกันหน่อยไหมจ๊ะไม่นะไม่นะอย่าบอกว่าไม่ว่าง ที่มือเห็นชัดๆที่นิ้วนางแหวนเพชรเม็ดกลางๆคงไม่ว่างแล้วแน่นอน อายุเท่าไรแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ ใครเปิดเพลงต้องมีสักวันแทรกเนี่ย
พอไหมจ๊ะแม่ พอใช่ไหมวันนี้ happy ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นขอฟังพูดประโยคเดียวกันสักครั้งหนึ่งว่า happy birthday น้องไรอันเป็นของขวัญให้น้องได้ไหมคะ อ่ะพร้อมนะพร้อมนะแม่นะมา หนึ่ง เจ้าของวันเกิดเขาต้องไปนั่งก่อนนะคะ มา มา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 เดี๋ยวเราพูดพร้อมกันนะคะ หนึ่งสองสาม Happy birthday นี่แหละนี่แหละนี่แหละวันนี้ขอบคุณแม่ๆมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสน้องได้มาสร้างความสุขให้กับแม่ๆที่โรงเรียนผู้สูงอายุบางแคภาษีเจริญด้วยนะคะ วันนี้น้องขออนุญาตขอตัวก่อนเพราะว่า
กล้องเราอยู่
ไม่เอาไปสลิปให้เขายัง เอาไปเสร็จให้เขายัง
ไม่เดี๋ยวก็ให้เขาเขายังไม่ทวง เดี๋ยว